สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับผมมีมาให้ 3 คู่อย่างเช่นเคยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับ ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวครับสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมครับแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋านาฬิกาลำโพง และกิจกรรมอีกมากมาย ใครสนใจครับสามารถเข้าร่วมสนุกกันได้เลย เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับศึกบราซิลซีรีเอครับคู่ระหว่างทางด้านเซาเปาโลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวัดโกดายาม่าครับคู่นี้เตะกันตอน 7:45 ครับที่สนามเดอะอูโรดาปิมซาแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5/1 5 นัดล่าสุดการเจอกันของ2ทีมครับเซาเปาโลครับชนะ 3 วัดโกดายาม่าครับชนะ 1 ครับและเสมอกันไป 1 เกม นัดล่าสุดครับวัดโกดายาม่าครับเปิดบ้านเอาชนะไปแบบสบายๆเลยที่ 4-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับเซาเปาโลครับแข่ง 29 นัดครับชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 10 ได้ 38 ครับเสีย 32 มี 47 คะแนนอยู่ที่ 5 ของตาราง ส่วนทางด้านวัดโกดายาม่าครับแข่ง 28 ครับชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ 11 ได้ 32 เสีย 38 มีอยู่ 37 คะแนนครับอยู่ที่ 10 ของตาราง วันนี้ครับเซาเปาโลครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีอังเดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีลูเซโน่ครับกับลูคัสโมล่าครับยืนแดนกลางช่วยกันทำเกมลุกครับส่วนทางด้านวัดโกยาม่าครับมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีปาโรครับยืนเป็นหน้าและปาเยครับช่วยกันทำประตูครับในแดนหน้า 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเซาเปาโลครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดครับออกไปแพ้กุยาบา 2-0 ครับแบบสู้ได้เลยครับแต่เกมรับพลาดกันเอง ส่วนทางด้านวัดโกยาม่าครับเสมอ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านพับเสมอยูเวเด้ไปครับ1-1 ครับคู่นี้นะครับดูแล้วครับเซาเปาโลครับดูดีกว่านิดหน่อยครับแต่ราคาที่เปิดมาวันนี้ผมว่าน่าจะพอไหว สกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 2-0 หรือไม่ก็ 3-1 คู่ที่ 2 ครับเป็นทางด้านฟอร์ตาเซล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอันติโกมิเนโรครับคู่นี้เตะกันตอน 7:45 ครับที่สนามกาสเตโลครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ 0.5 5 นัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีมครับฟอร์ตาเลล่าครับชนะ 1 ครับอันติโกครับชนะ 2 และเสมอกันไป 2 เกมครับนัดล่าสุดครับอันติโก้ครับเปิดบ้านเสมอไปแบบสุดมันเลยครับที่1-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับฟอร์ตาเลซ่าครับแข่ง 29 ครับชนะ 16 เสมอ 7 แพ้ 6 ได้ 38 เสีย 29 มี 55 คะแนนครับอยู่ที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านอันติโก้ครับแข่ง 28 ครับชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 8 ได้ 40 ครับ เสีย 41 มีอยู่ 40 คะแนน อยู่ที่ 9 ของตารางครับ วันนี้ครับฟอร์ตาเลซ่าครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีคูเซโลครับยืนหน้าเป้าเป็นตัวความหวังของทีมครับส่วนทางด้านแอนติโก้ครับวันนี้มาในแผน 4-4-2 ครับมีฮักครับยืนคู่กับดิวสันครับช่วยกันทำประตูในเกมนี้ 5 นัดล่าสุดของท่านเจ้าบ้านครับชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปแพ้เกรมิโอมา3-1ครับแบบสู้ได้เลยครับแต่โดนใบแดงก่อนตอนนาทีที่ 80 ครับเลยโดนลูกที่ 3 แพ้ไปส่วนในด้านแอตติโก้ครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเลดิโก้มา2-1ครับแบบสุดมันเลยเปิดเกมสู้กันตั้งแต่ต้นเกมคู่นี้ครับดูแล้วครับสู้กันแบบสูสีแน่ๆครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 คู่สุดท้ายครับผมมองไปที่ศึกชิลีพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างทางด้านยูเนียนลาคาเลล่าครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโลโคโลโคครับคู่นี้เตะกันตอนตี 5ครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนครับลบ 0.5/1 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดครับลาคาเลล่าครับชนะ 1 ครับแล้วโลโคโลโคครับชนะ 3 เสมอกันไป 1 เกมครับนัดล่าสุดครับโลโคโลโคครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสบายๆเลยที่3-1 ตารางคะแนนล่าสุดครับลาคาลาล่าครับแข่ง 26 ครับชนะ 8 เสมอ 6 ครับแพ้ไป 12 ได้ 26 เสีย 37 มีอยู่ 30 คะแนน อยู่ที่ 13 ของตาราง ส่วนด้านโลโคโลโคครับแข่ง 26 ครับชนะ 18 เสมอ 3 แพ้ 5 ได้ 41 เสีย 18 มีอยู่ 57 คะแนน อยู่ที่ 2 ของตาราง วันนี้ครับลาคาเลล่าครับมาในแผน 4-2-2 ครับ มีโรเมโลครับยืนเป็นหน้าเป้าตัวความหวัง ส่วนทางด้านโลโคโลโคครับมาในแผน 3-4-1-2 ครับ วันนี้ครับมีไปวาครับยืนคู่โบรามอสครับช่วยกันทำประตูและจบสกอร์ 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดครับออกไปชนะเอเวอร์ตัน DC ครับไป1-0ครับแบบสุดมันเลย ส่วนทางด้านทีมเยือนครับชนะ 4 แพ้ 1 ครับนัดล่าสุดครับออกไปเยือนหัวชิปาโต้ครับชนะไป2-1ครับแบบโกงความตาย คู่นี้ครับเล่นดีทั้งคู่ครับทั้งเกมรุกและเกมรับ แต่ผมมองว่าคู่นี้บ้านใครบ้านมันครับสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-1 สรุป 3 ตัวชัวร์จริงวันนี้ครับคู่แรกให้ไปทางด้านเซาเปาโลครับแล้วก็กำแพงสูง 2.5 คู่ที่2ครับให้ไปทางด้านกำแพงต่ำ 2.75 คู่สุดท้ายครับให้ไปทางด้านโลโคโลโคและกำแพงต่ำ3 ลูกได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องครับหรือว่าอยากได้ตัว VIP ครับสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยก่อนจะจากกันครับอย่าลืมกดใจกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ